โฮมน่าอยู่หลังใหม่ที่ดินที่ถูกใจ มีครบทุกเรื่องที่น่าอยู่ ดูแลเช่าซื้อขายรับสร้างบ้าน จะหาโซนหรือทำเลไหน หาได้ง่ายๆที่น่าอยู่ Good deal และ Good Choice มีครบ จบที่เดียวคิดถึงน่าอยู่ Good deal และ Good Choice หาที่อยู่ให้คิดถึงน่าอยู่ รวมทุกเรื่องที่อยู่อาศัย ไม่ว่าบ้านทาวน์โฮมจะทำเลไหน ครบจบที่เดียวคิดถึงน่าอยู่ Good deal และ Good Choice มีครบ จบที่เดียวคิดถึงน่าอยู่ Good deal และ Good Choice หาที่อยู่ให้คิดถึงน่าอยู่ Good deal และ Good Choice มีครบ จบที่เดียวคิดถึงน่าอยู่ Good deal และ Good Choice หาที่อยู่ให้คิดถึงน่าอยู่
สวัสดีค่ะ นะคะขออนุญาตสวัสดีแล้วก็ทักทายนะคะทุกท่านเลยนะคะที่อยู่ภายในงานขอนแก่นน่าอยู่ Home Expo 2024 รวมถึงทักทายคุณผู้ชมด้วยนะคะที่กำลังรับชมผ่านช่องทางการไลฟ์สด ผ่านทางแฟนเพจของขอนแก่นน่าอยู่ค่ะ มาเจอกันในช่วงนี้เหมือนแม้ไม่ได้เปิดตัวแบบธรรมดาค่ะ บอกว่าธรรมดาโลกไม่จำนะคะไม่ได้เน้นตำแหน่งแต่ว่าเราเน้นตำนานค่ะ ล่าสุดนะคะตอนนี้เราอยู่กันที่ช่วงของ Airtime Sponsor แต่ว่าก่อนที่เราจะมาพูดถึง Airtime Sponsor วันนี้นะคะ ต้องขออนุญาตแนะนำค่ะว่า ปีนี้ค่ะเป็นปีที่ทางขอนแก่นน่าอยู่นะคะ ได้รับ main sponsor จากทาง SCG Distribution and Retail Business ค่ะ ร่วมกับทางขอนแก่นน่าอยู่นะคะ ได้จัดมหกรรมบ้านคอนโดอสังหาริมทรัพย์ครั้งใหญ่ในจังหวัดขอนแก่น 24 ถึง 28 เมษายนนี้นะคะ ที่ขอนแก่นฮอลล์ชั้น 5 นะคะ ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลขอนแก่น และแน่นอนตอนนี้อย่างที่บอกไปค่ะว่าเป็นการจัดกิจกรรมระหว่างทาง SCG ร่วมกับขอนแก่นน่าอยู่เห็นไหมคะ นะถนัดมากเน้นสร้างตำนานค่ะวันนี้แล้วก็วันนี้อยู่กับมาดามแดงทั้ง 4 ท่านนะคะ ตั้งชื่อสดๆร้อนๆเลยนะจากพี่ๆนะคะจาก dealer ของเราวันนี้อยู่ที่เปรมปรีศูนย์รวมวัสดุนะคะซึ่งก็เป็นหนึ่งใน dealer นะคะที่มาร่วมงานกับเราครั้งนี้ค่ะ ไม่แน่ใจว่าไปที่เปรมปรีวัสดุจะได้เจอพี่ๆมาดามแดงแบบนี้ด้วยไหมคะที่สาขา ได้เจอไหมได้เจอแน่นอน เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครที่ชมไลฟ์สดแล้วติดใจไปเจอกันได้ แต่เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังกันค่ะว่า ด้วยความที่นะคะเปรมปรีวัสดุเนี่ยนะคะเป็นผู้แทนจำหน่ายค่ะ ผลิตภัณฑ์ของ SCG ซึ่งก็เป็นผลิตภัณฑ์วัสดุที่ทุกท่านเนี่ยนะคะไว้วางใจแน่นอนในเรื่องของคุณภาพ แล้วนะคะทาง SCG เองเนี่ยนะคะปัจจุบันก็มีวัสดุตั้งแต่งานพื้นจนถึงงานหลังคาเลยค่ะ และเช่นเดียวกันนะคะทางเปรมปรีนะคะวัสดุเองเนี่ยนะคะ by SCG ของเราเนี่ยนะคะก็วันนี้มีสินค้าหลากหลาย และในช่วงนี้ขออนุญาตนำเสนอเลยนะคะ เริ่มต้นกันที่นะคะรายการแรกเลยค่ะ นั่นก็คือ SCG ในกลุ่มของนะคะผลิตภัณฑ์งานหลังคา คุ้มแดดคุ้มฝนแน่นอนค่ะ ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับหลังคา แต่ว่าย้อนมานิดนึงเล่าให้ฟังกันนิดนึงค่ะว่า SCG เองเนี่ยนะคะเขาก็มีการก่อตั้งในประเทศไทยค่ะ ตั้งแต่ปี 2456 เพื่อผลิตปูนซีเมนต์ค่ะ ซึ่งจะบอกว่าเป็นวัสดุก่อสร้างที่สำคัญนะคะในการพัฒนาประเทศในขณะนั้นนะคะแล้วก็นอกจากนี้นะคะมีการผ่านการเรียนรู้ปรับตัวนะคะพัฒนาองค์กรอย่างต่อเนื่องจนกลายเป็นที่ยอมรับว่าเป็นองค์กรต้นแบบในภูมิภาคอาเซียนนะคะแล้วก็ก้าวเข้าสู่การแข่งขันระดับโลก และทาง SCG ค่ะปัจจุบันมีการดำเนินแนวทางนะคะธุรกิจเพื่อพัฒนานะคะอย่างยั่งยืนภายใต้หลักบรรษัทภิบาลที่ดีค่ะและมีบริษัทย่อยกว่า 200 บริษัท ก็เลยอยากเล่าให้ฟังได้แล้วค่ะว่าโปรไฟล์ของเราเป็นแบบนี้นะคะย่อยมากว่า 200 บริษัท ก็เลยกลายเป็นว่าไม่ว่าจะเป็นนู่นนี่นั่นวัสดุต่างๆ ตั้งแต่พื้นยันหลังคา SCG มีหมดเลย แล้วก็หลายแบรนด์ในเครือด้วยนะคะ ยิ่งไปกว่านั้นค่ะทาง SCG เองนะคะอยู่คู่เมืองไทยมามากกว่า 100 ปี วันนี้เราจะมานะคะพูดถึงค่ะคำหนึ่งที่เรียกกันติดตลาดมากๆ นั่นก็คือนะตราช้างหรือว่าปูนซีเมนต์ไทยนะคะหรือว่าปูนใหญ่โดยแบรนด์ SCG ของเราเนี่ยนะคะก็ประกอบไปด้วย 9 กลุ่มผลิตภัณฑ์หลักๆนะคะไม่ว่าจะเป็นปูนซีเมนต์นะคะเหล็กท่อหลังคาอุปกรณ์หลังคาฝาเพดานฝาผนังไม้สังเคราะห์ฉนวนกันความร้อนวัสดุอะคูสติกและวัสดุตกแต่งภูมิทัศน์ค่ะง่ายๆเลยบ้านทั้งหลังจบที่ SCG ได้แล้วก็ถ้าเกิดใครที่บอกว่านะคะตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการรับสร้างบ้านหรือว่าโครงการหากเลือกใช้นะคะวัสดุคุณภาพจาก SCG ลูกค้านะที่เป็นลูกค้าของโครงการหรือว่าบริษัทรับสร้างบ้านเองก็จะเกิดความเชื่อมั่นด้วยและเช่นกันค่ะการันตีคุณภาพนะคะอยู่คู่คนไทยมาเกิน100 ปีแล้วทีนี้เรามาแนะนำผลิตภัณฑ์กันมากซึ่งผลิตภัณฑ์ทั้งหมดทุกท่านสามารถหาซื้อได้ที่นี่นะคะกับเปรมปรีวัสดุแล้วถ้าเกิดไปที่สาขาจะเจอมาดามแดงแต่ถ้ามาที่นี่ได้เจอก่อนนะคะมาที่งานของเราเลยที่ขอนแก่นฮอลล์ชั้น 5 นะคะทุกท่านคะสำหรับนะคะรายการแรกขอแนะนำเป็นกลุ่มของหลังคา สิ่งนี้เหมือนกับเป็นหัวใจสำคัญเหมือนกันนะคะ นอกจากงานโครงสร้างเนาะแล้วก็เป็นลานหลังคานี่แหละที่จะคุ้มแดดคุ้มฝนนะคะ ดูแลเราไม่ว่าจะฤดูกาลไหนเราก็อยู่ในบ้านด้วยความอุ่นใจได้ค่ะ ในส่วนของหลังคาค่ะเป็นส่วนที่มีความสำคัญเยอะมากๆ แล้วก็ที่สำคัญนะคะวัสดุของเขาเนี่ย SCG เนี่ยนะคะมีการจำแนกหลังคาออกหลายรูปแบบมากๆ ไม่ว่าจะเป็นนะคะตัวหลังคาคอนกรีตค่ะ SCG รุ่น C-Pack Smooth Cool ตัวนี้จะทำให้หลังคาดูมีความทันสมัย เอกลักษณ์ก็ไม่ซ้ำใคร คล้ายๆ ตรงนี้ไหมคะ ไม่ซ้ำใครเลย <laughs> แล้วที่สำคัญนะคะ ยังมีการพัฒนาค่ะเทคโนโลยีให้ผลิตภัณฑ์เนี่ยมีผิวหน้ากระเบื้องที่เรียบ แล้วก็รวมถึงโดดเด่นมากๆนะคะ เป็นรูปทรงลอนเล็กค่ะ โทนสีก็จะเข้ม cool แล้วก็มีการเคลือบถึง 2 ชั้นทำให้สีเนี่ยติดทนนานขึ้นนะคะ หลาย ๆ ท่านบอกสมัยก่อนอาจจะเจอปัญหาแดดเลียแล้วหลังคาซีดเนาะตอนนี้กลายเป็นว่านะคะทำให้นะคะหลังคาสีสวยสดแล้วที่สำคัญ สะท้อนความร้อนได้ดีค่ะ กว่าสูตรเดิมถึง 2 เท่า โอ้เห็นไหมสุดยอดเลยนะคะไปต่อกันค่ะ กับนะรายการที่ 2 กับหลังคา Metal Roof รุ่น Comfort Lon Snap Lock ค่ะ จะเป็นหลังคาที่มีสไตล์โดดเด่นนะคะ แล้วก็ป้องกันเสียงจากภายนอกค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ลดเสียงตกกระทบนะคะที่จะมากวนใจเวลาฝนตกเออนะคะ ตัวนี้ก็จะเงียบลงค่ะ แล้วก็ทำได้ดีกว่าหลังคา Metal Sheet ลอนทั่วไปถึง 18%และยังมีสีให้เลือกหลากหลาย ส่วนอายุการใช้งานก็ยาวนานอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะทุกท่านคะยังมีค่ะหลังคาเซรามิกนะคะ SCG รุ่น Excella Cresta ค่ะ ยกระดับความหรูหรานะคะ บนผืนหลังคานะคะ ด้วยเทคโนโลยีการพิมพ์ลวดลาย เดี๋ยวนี้หลังคาก็มีลายดิจิทัลแล้วนะ พิมพ์ได้ด้วยนะคะ แล้วก็รังสรรค์นะคะ ความโดดเด่นของหลังคาได้ด้วย ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ได้ลายเสมือนจริงค่ะ แถมยังสวยทนต่อสภาพอากาศ เน้นมองเห็นเด่นแต่ไกลค่ะ เน้นสร้างตำนานแบบนี้นะคะ ก็สามารถเลือกเป็นนะคะหลังคาเซรามิกรุ่น SCG Excella Cresta ค่ะหยอกกันตลอดทางนะคะ เพราะว่าอยากจะบอกว่าเวลามาซื้อบ้านหรือวัสดุนะคะไม่อยากให้เป็นเรื่องเครียดค่ะ อยากให้รู้สึกสนุกสบายๆนะอ่ะมาต่อกับหลังคาคอนกรีต SCG รุ่น Prestige S Shield Slim ค่ะ ก็ชื่อบอกอยู่แล้วเนาะบางเบา แต่ว่าแข็งแรงนะคะ แล้วก็สีสวยค่ะ พร้อมกับเทคโนโลยีสีทนค่ะ กับ X Shield Technology ก็คือนะสวยเหมือนใหม่เสมอ อันนี้เหมาะกับนะคะบ้านทรงโมเดิร์นค่ะ แล้วก็ผิวสัมผัสนะคะเนียนเรียบ แล้วก็มีระบบครอบที่ไร้รอยต่อขึ้นนะคะ เสริมให้บ้านเนี่ยมีความเท่ทุกมุมมอง แล้วก็ไร้รอยต่อไม่สะดุดนะคะ อันนี้ก็จะฮิตมากโมเดิร์นนอร์ดิกนะคะ ถัดมาค่ะกับหลังคาคอนกรีตรุ่น SCG นะคะ รุ่น No Steel Style นะคะ X Shield นะคะ Heat Block อันเนี้ยชื่อบอกเลย Heat Block คือบล็อกความร้อนนะสะท้อนความร้อนได้ดีมากค่ะ ผนวกกับเทคโนโลยีนะคะ X Shield Technology สีทนนานนะคะ ดีไซน์เรียบง่าย บ้านโมเดิร์นทันสมัยมินิมอลชอบสไตล์นี้แน่นอนค่ะ แล้วก็นอกจากนี้พูดถึงหลังคาแล้วเชิงชายเป็นอีกหนึ่งส่วนที่จะสอดรับสอดคล้องกันนะคะเมื่อถ้าหมดมีหลังคาแล้วไม่มีเชิงชายได้อย่างไร ดังนั้นนะคะแนะนำสินค้าอีกกลุ่มค่ะ ในกลุ่มของเชิงชาย ไม่ว่าจะเป็นไม้เชิงชาย SCG รุ่นชัวร์อันนี้จะสวยครบในแผ่นเดียวนะคะ แล้วก็เหมือนใช้ไม้เชิงชาย 2 ชั้นค่ะ ประหยัดเวลาประหยัดค่าใช้จ่ายทนทานทุกฤดู ส่วนอีกหนึ่งรายการคือไม้เชิงชาย SCG รุ่น One Piece ค่ะ เทคโนโลยีบางเบากว่าเดิมค่ะ นั่นก็คือนะคะ Extrusion ค่ะ ซึ่งเชิงชายจะแข็งแรงตรงแนวไม่บิดงอนะคะ แล้วก็ประหยัดกว่าเดิมอีก 50%ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ เมื่อเทียบการติดตั้งไม้เชิงชาย 2 แผ่นแบบเดิมอันนี้จะละเอียดกว่าหน่อยนะคะ แล้วก็มีความเป็นธรรมชาติด้วยเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครที่สนใจกลุ่มหลังคาไปจนถึงนะคะ ไม้เชิงชาย มองหาตราสัญลักษณ์ SCG ค่ะ แต่ถ้ามาในงานนี้มองหามาดามแดงได้เลยนะคะ เขาจะอยู่ประจำที่บูธของ SCG ค่ะ มาต่อกันอีกยังไม่หมดค่ะ ยังไม่หมดวาระนะคะ มาดามแดง เรายังคงมีอีกหนึ่งรายการค่ะ ที่เราจะนะคะมา entertain ทุกท่าน เอ้ยไม่ใช่มาแนะนำนะคะถึงผลิตภัณฑ์กันค่ะ เมื่อสักครู่เราพูดถึงบริษัทปูนซีเมนต์ไทยกับตราช้างขึ้นไปด้วยเนาะในเครือของ SCG มาเข้าเรื่องของตราช้างบ้าง ทีนี้ค่ะ บริษัทของเราแยกย่อยกว่า 200 บริษัท แต่วันนี้จะหยิบยกอีกหนึ่งกลุ่มสินค้าที่ได้รับความนิยมเนาะแล้วก็ขายดี แล้วส่วนใหญ่เนี่ยนะคะเหมาะมากกับการใช้interior ภายใน รวมถึงการเพิ่มพื้นที่ในตัวบ้านนะคะมากยิ่งขึ้นค่ะ นั่นคือกลุ่มของนะคะสยามยิปซัมตราช้างค่ะ โดยบริษัทสยามอุตสาหกรรมยิปซัมสระบุรีหรือยิปซัมตราช้างนะซึ่งบริษัทนี้ก่อตั้งมาตอนปี 2525 แล้วก็นะคะมีผลิตภัณฑ์ทั้งหมด 6 กลุ่มหลักนะคะในปี 2564 เองเนี่ยเขาปรับโครงสร้างค่ะผู้ถือหุ้นเพื่อที่จะนะไปสู่การเติบโตระดับโลกค่ะ เป็นการร่วมทุนระหว่างกลุ่มบริษัทคนอฟผู้ผลิตวัสดุก่อสร้างชั้นนำระดับโลกจากประเทศเยอรมนี แล้วก็ SCG ของเราจับมือกันนะเป็นผู้นำด้านวัสดุก่อสร้างและเคมีภัณฑ์ในประเทศไทย ทีนี้เรามาดูกันในกลุ่มของยิปซัมบ้าง ตราช้างของเราเนี่ยมีทั้งหมด 6 กลุ่มใช่ไหมคะ กลุ่มแรกยิปซัมแน่นอนค่ะ ไม่ไปไหนนะคะ นั่นก็คือยิปซัมนะคะตราช้างของเราใช้กับผนังฝ้าสำนักงาน บ้านที่อยู่อาศัยภายในนะคะใช้กับงานภายใน ซึ่งบางท่านบอกบางทีเอาฝ้าแบบเอาเป็นในตัวแผ่นตรงนี้นะคะกับแผ่นยิปซัมเนี่ยไปกั้นพื้นที่ในบ้าน หรือบางท่านเนี่ยเอาไปซับแรงบางทีนะคะ เพราะว่าบางท่านทำเป็นสตูดิโอห้องเก็บเสียง หรือต้องการบ้านหรือว่าคอนโด หรือพื้นที่ที่ได้รับ อยากได้รับความเป็นส่วนตัวมากขึ้นคุยอะไรในบ้านไม่อยากให้แถวข้างบ้านรู้อะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบนั้นไปนะคะเพราะว่าแผ่นยิปซัมตราช้างของเขาค่ะ เป็นนะคะได้ทั้งการป้องกันเสียง แล้วก็ เพิ่มความเย็นให้ด้วยเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าช่วยห้องเย็นสบายเขาเป็นฉนวนกันร้อนในตัว แต่ที่สำคัญนะคะเป็นฉนวนกันร้อนและไม่ลามไฟค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นเรียบเนียนไม่มีฝุ่นผงโรยกวนใจใครเป็นภูมิแพ้ไม่ต้องกลัวแน่นอนนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ ไปต่อกับแผ่นฝ้าเพดานทีบาร์ค่ะ แน่นอนผนังมาแล้วฝ้าก็ต้องมา ปัจจุบันเนี่ยนะคะหลายๆ บ้านหลาย ๆ โครงการเองก็ให้ความสำคัญกับตัวฝ้านะที่เป็นส่วนด้านบนนะคะมีความดีไซน์ใหม่ ๆ มากขึ้น ฝ้าหลุมซ่อนไฟเล่น detail ต่างๆ วันนี้นำเสนอค่ะกับแผ่นฝ้าทีบาร์เพิ่มทางเลือกที่หลากหลาย ช่างผู้รับเหมาจะชอบมาก เพราะว่าติดตั้งงานง่ายค่ะ แล้วที่สำคัญเลยนะคะสถาปนิกก็สนุกกับการออกแบบ เพราะว่าสามารถรังสรรค์ผลงานได้หลากหลายเลยทีเดียวด้วย และยิ่งไปกว่านั้นค่ะ คุณภาพสูงล้ำสมัยจบงานไวในระยะเวลาที่กำหนด แล้วที่สำคัญนะคะเขามีคุณสมบัติให้เลือกเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นทีบาร์นะคะยิปซัมตราช้าง หรือว่าจะเป็นแผ่นฝ้าอะคูสติก เดี๋ยวนี้เขาทำพวกลวดลายใช่ไหมคะทำพวกลวดลายที่เป็นแบบลายนู่นลายนี้อ่ะมีสีเอ้ยมีสีดำด้วยเหรอ อ๋อไม่ใช่ ตัวนี้เป็นตัวสีข้างล่างนะคะ อะไรนะคะ ราคาเท่าไหร่ 133 ต่อแผ่นนะคะ ขนาดอยู่ที่ 120คูณ240คูณ9มิล หนา 9 นะคะ กว้างคูณยาว 120คูณ240นะคะ ตารางเดียว1เกิน 1 ตารางเมตรนะเนี่ยนะคะ ก็ได้เยอะเลย แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีโครงคร่าวโลหะค่ะ แน่นอนเวลาจะติดตั้งเราต้องมีโครงสร้างที่ดีก่อนวันนี้มาดามแดงทำหน้าที่ได้ดีมากนะคะ เปิดมาค่ะ โครงคร่าวนะคะนี่เลยค่ะ เนี่ยนะคะโครงคร่าวของเรานะคะ ซึ่งวันนี้โครงคร่าวโลหะค่ะเขาก็จะใช้เป็นโครงสร้างสำหรับการไปประกอบฝ้าเนาะแล้วก็การไปประกอบตัวผนังยิปซัมด้วยนะคะ ซึ่งเขาก็ผลิตจากเหล็กชุบสังกะสีคุณภาพสูงถูกออกแบบมาเป็นพิเศษ แข็งแรงทนทาน ติดตั้งง่ายใช้งานได้ปลอดภัย ไปต่อที่ปูนฉาบค่ะมีไหมคะวันนี้ปูนฉาบจากยิปซัมนะมาดามแดงหาด่วนนะคะ ตอนนี้นะปูนฉาบนะคะ ก็คือแน่นอนมันควรจะเป็นปูนเฉพาะกับการใช้งานของเขานี่ อันนี้แบรนด์ในเครือของ SCG ของเราเนี่ยแหละค่ะนะคะ ปูนฉาบมอลต้าอะไรแบบนี้อย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ที่สำคัญนะคะตัวปูนฉาบยิปซัมเนี่ยด้วยประสบการณ์อย่างยาวนานเราก็คือผู้เชี่ยวชาญแหละเราก็ควรรู้ว่าแบบเอ้ยตัวปูนยิปซัมแบบไหนอะมันจะเหมาะกับการใช้กับยิปซัมจริงๆ มันต้องไม่หนาเนาะแต่มันต้องละเอียดแล้วมันก็ต้องเนียนนะคะ ปิดรอยต่อได้ดี เพื่อที่อะไรรู้ไหมคะเพื่อว่าเราจะไปเผื่อเรามีการทาสีในอนาคตหรือว่าการตกแต่งเพิ่มเติม ดังนั้นนะคะควรจะเป็นเนื้อละเอียดฉาบง่าย แล้วก็ที่สำคัญผสมง่ายด้วยนะคะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเขามีนะคะทั้งที่เป็นปิดผิวหนังปูนซีเมนต์แล้วก็ปูนกาวสำหรับติดตั้งระบบผนังซ้อนหรือว่า wall lining บางทีมีเล่นลูกเล่นไงนะคะ ก็เราก็มีมาอำนวยความสะดวกสำหรับสิ่งนี้นะคะ ต่อมาค่ะ ระบบผนังยิปซัมอันนี้ขายยกระบบ นะคะระบบผนังยิปซัมนะคะ ใครที่ต้องการความเร็วความไวอย่างเช่นบ้านมีโถงใหญ่บางทีอยากกั้นห้องให้ผู้สูงอายุอยู่เพิ่ม หรือว่ากั้นเป็นโฮมออฟฟิศหรือว่าบางท่านทำธุรกิจออนไลน์อย่างเงี้ยไลฟ์สด TikTok กันเป็นสตูดิโอที่บ้าน สามารถเลือกเต็มระบบได้เลยนะคะ แล้วที่สำคัญค่ะนอกจากนี้นะคะ จบงานไวแล้วก็ถูกต้องตามหลักวิศวกรรมด้วย ดังนั้นหายห่วงได้เลยค่ะ อยากได้เป็นชุดจบไวนะคะ แล้วก็ปลอดภัยสามารถเลือกเต็มระบบได้เลย นอกจากนี้ค่ะสุดท้ายคือนะคะ อุปกรณ์ตกแต่งระบบฝ้าและเพดานผนังค่ะทุกท่านคะซึ่งนะคะเขามีฝ้าเพดานและผนังทริมเทคค่ะ เป็นอุปกรณ์ที่ช่วยเสริมความแข็งแรงนะคะ แล้วก็ลดความเสียหายของมุมขอบด้วย ไม่เป็นสนิมแล้วยังสามารถเพิ่มลูกเล่นในการทาสีตกแต่งได้นะนอกจากนี้ค่ะเขาก็ติดตั้งง่ายนะคะ ใช้ได้กับทั้งปูนของเราเมื่อสักครู่นะคะ ปูนฉาบอิฐก่อปูนตัวนี้ก็คือสามารถทำต่อได้เลยนะคะ นี่ก็คือทั้งหมดในผลิตภัณฑ์ของเราในเครือของ SCG ที่จะมาแนะนำซึ่งจะบอกว่าไม่สามารถแนะนำได้หมดนะคะเพราะว่า 200 บริษัทย่อย <laughs> แต่ว่าอยากจะบอกอย่างนี้เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่ใครที่กำลังมองหาบ้าน โครงการบริษัทรับสร้างบ้านที่แน่นอนว่ามั่นใจได้ว่าเขาจะเลือกวัสดุที่เกรดดีมีคุณภาพให้กับคุณมองหาตราสัญลักษณ์ของ SCG แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะซื้อเล็กๆ น้อยๆอ่ะเป็นแบบเจ้าของบ้านที่อยากจะทำนิดหน่อยนะคะก็สามารถเดินมาดูค่ะ หรือว่าคุณโคกับบริษัทรับสร้างบ้านแล้วเขาให้มาเลือกวัสดุมาดูที่นี่ได้นะคะ ที่ทางเปรมปรีศูนย์รวมวัสดุค่ะ เขาได้รับรางวัลยอดขายยอดเยี่ยมนะคะของภาคอีสานเนี่ยจาก SCG 11 ปีซ้อน แล้วก็ที่สำคัญนะคะเขาก็มีรางวัลการันตีด้วยนะคะ1ใน 5 ของประเทศไทยกับ SCG Home โอ้ในปี 2566 การความเคลมเนาะ certificate เต็มไปหมดเลย แล้วก็สต็อกเขาแน่นค่ะ พร้อมส่งมาก ๆ บนเนื้อที่ store ใหญ่ 34 ไร่ และโปรโมชั่นพิเศษมากมายที่รอคุณอยู่ยิ่งไปกว่านั้น เวลาที่คุณไปช้อปปิ้งไปซื้อของนะคะ นอกจากคุณจะไปเลือกวัสดุแล้ว คุณยังจะได้รับความบันเทิงค่ะ ซึ่งเขาคืนกำไรให้กับลูกค้าของเขาเป็นการคืนความสุขให้ คุณจะได้พบกับนะคะเหล่าสาวงามมาดามแดงที่ถูกคัดเลือกมาแล้วนะคะว่าเป็นสาวงาม brand ambassador ของเปรมปรีนะคะศูนย์วัสดุค่ะ เขาอยู่กับเราวันนี้ทั้งวันเลยเนาะนะคะสามารถมาพูดคุยได้แล้วก็ด้านหลังของมาดามแดงเองมี material ที่เป็นนะคะตัววัสดุให้ดูค่ะว่าเฮ้ยถ้าเราเลือกใช้นะคะตัวนะคะตัว metal sheet หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยวัสดุเป็นแบบไหนสีเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยมาดูนะคะ material จริง ๆ กันได้ แล้วก็มาพูดคุยเรื่องโปรโมชั่นได้ แล้วก็เรื่องของแบบเอ้ยบริการจัดส่งยังไงแบบไหน อันนี้คือมาคุยเพิ่มเติมได้เลยเพราะว่าเราได้ส่งตัวแทนมาแล้วนะคะเหล่ามาดามแดงของเราค่ะ มาเจอกับเขาได้ที่บูธของ SCG และนี่คือช่วงของนะคะ Airtime Main Sponsor จาก SCG นั่นเองค่ะ แต่ว่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เราจะมีอีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจน้องอิงรออยู่แล้ว อันนี้จะเปลี่ยนโหมดหน่อย จะเป็นเรื่องของนวัตกรรมที่ล้ำขึ้นมาอีกนะคะ แต่ว่าจะเป็นอะไรติดตามพี่น้องอิงได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ เอามาต่อกันที่ด้านนี้นะคะ ตอนนี้อิงอยู่ที่ด้านหน้าบูธจากทาง EVMe ค่ะ ซึ่งเป็นผู้ให้บริการรถยนต์ไฟฟ้าที่ครบวงจรมากที่สุดในประเทศไทยค่ะ ซึ่ง EVMe นะคะอยู่ภายใต้การจัดการของทางปตทนะคะ มีการเปิดให้บริการในเรื่องของแพลตฟอร์ม หรือว่าแอปพลิเคชันตรงนี้เนี่ยมานานกว่า 3 ปีแล้ว ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกนะคะ แล้วก็แนะนำ EVMe ค่ะ ให้ทุกท่านเนี่ยได้รู้จักมากยิ่งขึ้น หรือว่าใครก็แล้วแต่ค่ะ ที่วันนี้คุณกำลังมองหารถยนต์ไฟฟ้า ซึ่งถือว่าเป็นทางเลือกที่น่าสนใจมากๆ เป็นพลังงานสะอาดนะคะ และที่สำคัญก็อาจจะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในการเติมน้ำมันได้อีกด้วยนั่นเองนะคะ และที่สำคัญค่ะแอปพลิเคชันของเขาอย่างที่บอกเปิดบริการมา 3 ปีและปัจจุบันนี้เขาก็จะมีเรื่องของการให้บริการสำหรับใครที่ยังไม่แน่ใจว่าเอ๊ะอยากจะลองใช้รถยนต์ไฟฟ้า แต่ยังไม่รู้ว่าจะไปที่ค่ายไหนดี อยากทดลองเช่าขับแบบระยะสั้นๆ ไปจนถึงเช่าขับระยะยาวนะคะ EVMe เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยค่ะ เพราะว่าเขาจะเป็นผู้ให้บริการในการเช่ารถยนต์ไฟฟ้า ซึ่งเขามีรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยรองรับมากกว่า 1,500 คัน แล้วก็มีให้เลือกทั้งหมด 17 แบรนด์ด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ชั้นนำจาก AION BYD Tesla BWM หรือว่า ทาง Volvo นะคะ ก็จะมีให้เลือกหลากหลายค่าย แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยจะมีแพ็กเกจเริ่มต้นตั้งแต่ 1 วัน ไปจนถึง 2 ปี 5 ปี สามารถเลือกได้เลย อันนี้ดีมากๆนะคะ ก็สามารถมาเลือกรุ่นที่คุณชื่นชอบ ลองทดลองขับกันก่อนได้ หรืออยากจะเช่าระยะยาวเลยก็ได้ ก็จะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงในเรื่องของการจ่ายค่าประกันได้ด้วยนะคะ และเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านเนี่ยมาแนะนำรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นนี้กันนะคะนี่เลยรุ่นนี้น่าสนใจมาก รวมถึงกับแอปพลิเคชัน วันนี้เดี๋ยวบอกก่อนนะคะว่าใครที่อยากจะสมัครแอปพลิเคชันค่ะ คุณสามารถสมัครแอปพลิเคชันได้นะ นี่เดี๋ยวโชว์ให้ดู สมัครแอปพลิเคชัน EVMe Club วันนี้ค่ะ คุณจะได้รับไปเลยค่ะ เป็นคูปองส่วนลดมูลค่า 50 บาทสำหรับการซื้อเครื่องดื่มโคอีนี่ชานมไข่มุกแบรนด์ดังนะคะ อันนี้ยังไม่ต้องจองรถอะไรเลยนะ แค่สมัครสมาชิกแล้วก็ไปลงทะเบียนกับเขาเนี่ยก็จะได้เป็นคูปองส่วนลด 50 บาทไปได้เลยนะคะอ่ะไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรถกันให้ดูโฉมภายนอกก่อน คันนี้จะเป็นรุ่น AION Y Plus Premium นะคะ Premium ยังไงคันนี้ก็คือชาร์จไฟ 1 ครั้ง สามารถวิ่งได้ระยะทางถึง 490 กิโลเมตรนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้านะคะ ที่ตอบโจทย์มาก ๆ เลยสำหรับใครที่จะต้องใช้รถเดินทางไกล เดินทางเยอะ ๆ แล้วก็อยากจะประหยัดค่าใช้จ่าย เปลี่ยนจากเงินในการเติมน้ำมันมาชาร์จไฟเอานะคะ ซึ่งสะดวกสบายมาก ๆ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูด้านในตัวรถกันนะคะ ไปค่ะ นี่รุ่นนี้สวยมากเมื่อกี้จริงๆแอบเข้ามาดูแล้วนิดนึง แต่ว่าอยากจะให้ผู้ชมทุกคนเนี่ยได้มาชมไปพร้อมๆกันกับอิงอีกหนึ่งครั้งนะคะ เดี๋ยวอิงจะขออนุญาตขึ้นมานั่งบริเวณฝั่งคนขับ แล้วก็แอบปรับเนี่ย อันนี้จะเป็นเบาะไฟฟ้านะ ปรับ โชว์ให้ดูว่า สาวตัวเล็กอย่างเราอาจจะต้องปรับเบาะขึ้นมาเยอะนิดหนึ่งนี่อ่ะปรับสมมุติว่าปรับให้มันพอดีเลยเวลาเราขับแล้วก็ นี่อ่ะปรับพนักพิงได้นะคะ ส่วนตรงนี้ค่ะคอนโซลด้านหน้าจะเห็นว่าตรงนี้เวลาการใช้งานของเราเราสามารถควบคุมระบบทุกอย่างผ่านหน้าจอระบบสัมผัสได้หมดเลย อาจจะเปิดเครื่องปรับอากาศนะคะ หรือว่าอยากจะปรับเปลี่ยนฟังก์ชันการใช้งานสามารถควบคุมผ่านหน้าจอตรงนี้ได้ ส่วนตรงนี้นี่อันนี้ love มากนี่เขาจะมีช่องเก็บของอันนี้วางโทรศัพท์ก็ได้ หรือถ้าเกิดอยากจะชาร์จแบตต้องใช้สายไหมคะคุณคะไม่ต้องค่ะนี่ อันนี้วางไปเลยก็จะเป็นแบบ wireless charger สามารถชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือตรงนี้ได้เลย วางแค่นี้แล้วตรงนี้รู้สึกว่า ข้อดีคือสมมติเวลาเราขับรถเดินทางไปนะคะ เราสามารถวางแบตวางเพื่อที่จะชาร์จแบตแล้วก็สามารถเปิดแอปพลิเคชันนะคะเพื่อที่จะดูการเดินทางต่างๆ ผ่านสมาร์ทโฟนตรงนี้ได้ อันนี้วางแก้วได้นะนี่มีช่องเก็บของตรงนี้อีก แล้วก็มีตรงนี้นี่ จริงๆ รู้สึกว่ามันค่อนข้างกว้างขวางนะคะ แล้วก็สะดวกสบายมาก แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยก็จะมีระบบมีปุ่มควบคุมการต่างๆนี่ตรงนี้ได้หมดเลยนะ สวยมาก อันนี้ถือว่าน่าสนใจแล้วก็พอเราเปิดประตูปั๊บเนี่ยค่ะเบาะเขาจะปรับให้แบบอัตโนมัตินะทำให้เราสามารถลงรถได้แบบสะดวกสบายอ่ะนี่ก็ก้าวลงจากรถได้เลย โอ้โห feel แบบว่า เป็นรถที่หลาย ๆ คนน่าจะชื่นชอบนะคะ นี่คือรถยนต์ไฟฟ้า AION Y Plus Premium นะคะ ราคาตอนนี้จะบอกว่าไม่ถึงล้านนะ ตัวเริ่มต้นจะอยู่ที่ประมาณ 800,000 กว่าบาท แต่ถ้าเกิดเป็นตัวพรีเมียมที่วิ่งได้ 480 จะอยู่ที่ประมาณ 900,000 กว่าบาทนะคะ แล้วก็ตอนนี้เขาจะมีในเรื่องของการรับประกันให้ รับประกันแบตเตอรี่ รับประกันตัวรถให้ถึง 8 ปีนะคะ แล้วก็มีเรื่องของการ service หรือว่าการบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้ตลอด 24 ชั่วโมง ดูแลกันแบบยาวๆนะคะ วันนี้ใครสนใจอยากจะเลือกซื้อรถยนต์ไฟฟ้า คุณสามารถซื้อผ่านทาง EVMe ได้เลย หรือวันนี้นะคะถ้าเกิดว่าสนใจอยากจะเช่า อยากจะลองขับกันดู แค่วันเดียวก็สามารถเช่ากับทาง EVMe ได้นะคะ ซึ่งตอนนี้ปัจจุบันเนี่ย EVMe ของเรานะคะก็จะมีให้บริการในจังหวัดขอนแก่น ขอนแก่นของเราตอนนี้มีแล้ว มีกรุงเทพ มีเชียงใหม่ แล้วก็ภูเก็ตนะคะ มีทั้งหมด 4 จังหวัดด้วยกันตอนนี้ที่อัปเดต อย่างเช่นถ้าเกิดว่าตอนนี้สำหรับชาวขอนแก่นอยากจะลองเช่าขับดูนะคะ ก็สามารถติดต่อผ่านทางแอปพลิเคชัน EVMe ได้ แล้วก็เราจะมีการรับรถส่งมอบรถกันที่สนามบินได้เลย ลองใช้ดูนะคะแอปพลิเคชันนี้ถือว่าน่าจะตอบโจทย์ค่ะสำหรับคนรุ่นใหม่หรือว่าใครก็แล้วแต่ค่ะที่อยากจะได้ รถยนต์ไฟฟ้าเอาไว้ทดลองใช้งาน และยังไม่แน่ใจว่าจะลองรุ่นไหนดีอ่ะขอลองเป็น BM ก่อนละกัน อาทิตย์ถัดไปลองเป็น Tesla หรือจะลองเป็น Volvo นะคะ สามารถลองนะคะ จะได้รู้ว่าเอ๊ะเราเหมาะกับรุ่นไหนชอบรุ่นไหนก็นี่แหละถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีมากๆสำหรับ EVMe นั่นเองนะคะ และที่สำคัญค่ะ กิจกรรมงานของเรานะคะ ยังมีเวลาอีก 2 วันค่ะ สามารถเข้ามาที่บูธตรงนี้นะคะ มาพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ค่ะ เพื่อที่จะแนะนำในเรื่องของโปรโมชั่นให้กับลูกค้าได้ รวมถึงกับการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันด้วยย้ำเลย EVMe ดาวน์โหลด สมัครสมาชิกลงทะเบียนนะคะ จะได้รับคูปองส่วนลดในการซื้อเครื่องดื่ม ชานมไข่มุกจากร้านโคอิมูลค่า 50 บาทไปเลยนะคะ ต้องขอบคุณ EVMe มาก ๆ เลย แล้วก็เดี๋ยวใครที่อยากจะมาชมรถสวย ๆ ก็มาเจอกันได้ที่บูธได้เลยนะคะ ส่วนบรรยากาศภายในงานของเราช่วงนี้ทุกท่านคะกิจกรรมเยอะมาก วันนี้วันเสาร์ถือว่าเป็นวันหยุดที่ค่อนข้างคึกครื้นเป็นพิเศษค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้อีกสักครู่เดียวนะคะ เราจะมีกิจกรรมด้านบนเวที เป็นเวทีที่เราจะเปิดโอกาสให้กับน้องๆ KPN ได้มาโชว์ความสามารถด้านบนเวทีนะคะ ซึ่งเด็กๆก็คือโอ้โห ความสามารถเยอะมาก ก็เดี๋ยวอีกสักครู่เดียวนะคะ เดี๋ยวเราไปพบกิจกรรมด้านบนเวที ภายในงานขอนแก่นNaYoo Home Expo 2024 นะคะ ยังไงช่วงนี้พักเบรกกันสักครู่ สวัสดีค่ะ